สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเป็นรายการคิดที่เกมคอนเทนต์นะครับผมนี่อยู่ในเกม The Late นะก็วันนี้เราจะมาเล่นในส่วน The Late ของ Part วันกันนะครับผมซึ่ง map นี้นะครับได้ inspire หรือได้แรงบันดาลใจมาจาก Mimic นะครับก็เกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะจ๊ะแบบนี้นี่คือแบบ
เลยเลยนะครับ
อืม
น่าจะคลั่งมาก
Curse
เฮีย
of the of a Friend House คำสาปจากบ้านเพื่อนเหรอไหนวะโหเกมนี้วิ่งนี่โคตรน่าเกลียดเลยพูดตรง
น่า inspire มากมึงเหมือน
ๆอะไรวะเนี่ยมันมีทางแยกเหรอ
อีด้วยโค้งใหญ่วะ
โอ้โหเก้าอี้ยักษ์
โคตรสูงไอ้เหี้ย
เก้าอี้ของเชควะมันอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบน
ขึ้นไปได้ด้วยเหรอ
ได้
เป็นบ้านที่ไม่น่าเป็นบ้านนะกูเจอทางเข้าบ้านละ
ต้องตกเขานะ
เอออะไรนั่นน่ะตาขาวๆน่ะอะไรเนี่ย
เออเนี่ยดูเป็นปกติขึ้นหน่อยไอ้เหี้ยมันก็ไม่ปกติขนาดนั้นยังสูงอยู่ดิ
เฮ้ยมีขวานด้วยว่ะจามหน้ามึง
สูงเต็มเลย ตอนสำรองล่างนะไหนนะ
อ๋อต้อง unlock เว้ยนี่ open ได้ก็เปิดโอ้ห้องน้ำบ้านบ้านมึงดูรวยมากอะดูห้องน้ำดิ
ล้วงแต่แต่บ้านของเขาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้บ้านแม่งโทรม
ไป
น่าอะไรอ๋อหลอดไฟใช่ไหม
นี่กุญแจ
กุญแจอะไร
เส้นคีย์
โหกุญแจแม่งโคตรโคตรใหญ่
มาห้องนี้ มีอะไรอ่ะ
ไม่น่ามีอะไรเลย
เรื่องอะไรวะเนี่ย
โหไอ้เหี้ยแล้วแบบมันน่าจะ
เป็นคีย์
ยังไม่สมบูรณ์นะนะโอ้โห
เอา อุ้ยเหี้ย
อะไรตัวอะไร
อะไรอ่ะ อ๋อ มาห้องครัวดิห้องครัวดิ มาห้องครัวมา
ทำไม นี่อะไร
ภาพกดเลยด้วย
ฮะ
ดูภาพอ่ะ
เดี๋ยวกดดิจะบอกนะว่ามึงจะเคลื่อนมันออกว้าว
นี่ไง
แหม่
ว่าแล้วต้องมีตัวเหี้ยอะไรโผล่แน่หางตรงเนี้ยมีแน่ๆนำเลย
นี่มัน
ไม่มีเว้ย
ฮะเฮ้ยนี่มันเหมือน
แต่กูระวัง
นี่มันเหมือน Mimic เลยนี่ว่า
กูอยู่ในสไตล์
มามามามึงมึงมึงคิดดิไอตัวนี้ที่มันเป็นเขาวงกตแน่แน่
เฮ้ยแต่แท็กมันไม่บอกเขากดอ่ะอ้าว
แน่ไหมเห็นไหมกูบอกแล้วเห็นไหม
ไอ้ เฮ้ยทำไมแท็กไม่เห็นบอกเลยเขากดอ่ะเฮ้ยแบบ แต่งมันหมดด้วยไอ้เหี้ยแต่งหลอกต้มด้วยว่ะ เฮ้ยทางซ้ายประตู
ป่ะป่ะ กูเนี่ยประตูทางออกเว้ย
ใช้ หลอดสเตมิน่าให้เขากดอย่างนี้ดูไม่ดีเลย
นี่ไงต้อง unlock door เนี่ย
ไม่ชอบเลยอุ้ยเหี้ย
อะไรมีอะไร
อยู่อยู่อยู่หน้ามันก็อยู่หน้ามันก็ซูมเห็นปะ
นั่นเนี่ยนั่นน่ะ ไม่เหรอขาวๆนั่นน่ะ
เห็นดิ
โต้หอกอะไรนั่น
ว่าแล้วไงมีให้วิ่งเนี่ย
แล้วกูหลงเอ้า
แล้วกูเขาเห็นหน้าจอนี้กูทำไงเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
โดนตัว
อ่ะแล้วกูเกิดใหม่แล้วกูเห็นหน้าจอตัวเอง
เห็นปกติเหรอ
เออปกติเลยเนี่ย
อ่ะกูโดนจับอีกรอบแล้ว
ตัว
เออหายแล้วอีเหี้ย หายแล้วทีโอ้โหเดินกับความรู้สึกตั้งนาน
เหมือนตาบอด
เออ
อันนี้ไม่เป็นประตู
ไม่เหมือนอะตามันบอดเลยอะ มาอีกแล้วไอ้ห่านี่
ไม่ก็
อยู่หน้าจอมันซูมอะ
มันคนละตัวกันเลยอะ หัวโล้นกับผมยาว
เออตาโบด้วยอะ
มืดมาก อันนี้คือมึงตรงกลับไปที่เดิม
ไปทางนู้น
แล้วทางซ้ายไปทางซ้าย
แล้วเราต้องมานี้เออเราต้องมาอีกทางทางที่ผีมันอยู่ไอ้ที่ทางนี้ก็ดอก
นี่
ใช่ฮัลโหล
โอ้
โอ้มันอยู่นู่นอยู่นู่น ปล่อยแม่งไป
ใช่เหรออ๋อเออว่ะ เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกุญแจละ
ประเด็นคือมันตามหลังเรามาดิ
ไป ถอนเลยไปถอนเลยถอน มา ต้องกลัวด้วยเหรอ
ไปละ มันเหมือนบั๊กมากกว่าเว้ย เลี้ยวซ้ายปะเออ
เดี๋ยววันนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปทางขวา
เอาไอ้ชัดพัน
เอ้า
จ่ายหน้าดิ
ถ้าแบบคือก็ซ้ายมันนี่ไงซ้ายมันเชื่อมกัน
โดนสายผ่านตลอดอะ
ซ้ายนี้อีกรอบหนึ่ง โอ้ยไอ้กูเหนื่อย
เอาแล้ว กูเหนื่อยละ โอ้ยเหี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 ้ยแล้วเหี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 ้ยแล้ว
โอ้โห มึงตายตรงไหน
เฮ้ยพาไปมันวิ่งเลย ไปแกอีกจัดนี่
ใช่เหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยเออ
กูเจอกุญแจละอ่ะ
เอาเนื้อกุญแจเหรอโอ้โห อย่าออกทางเดิมนะ ออกมามึงเจอนะ
ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
ออกอีกทางนึงให้ ตายอ่ะ
ตายแล้วเหรอโอ้โห
ไอ้เหี้ยวิ่งเร็วยังวะ
กู กูจะเหลืออะไรเนี่ย
วิ่งโคตรเร็วเลย
มันเกิดใช่ไหมไอ้
หามันหาไปไหนแล้วไม่รู้
มันก็คงมาหากูแหละ
โคตรเร็วเลย มึงปะนะ
เออกูเอง ได้กุญแจแล้วเพื่อน
ขอให้ไปเล็งกูแทนแล้วกัน กูอยู่ข้างหน้าให้ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เดี๋ยวกูอยู่ ไม่อยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย บักแน่เลยหายไปเงี้ย โอ้ยมาแล้วปิ้น
กูไปละ
จ้า แต่งู
อ้าวกูไปไม่ได้ไหนที่ไหน
ทำให้กูหงิดอ่ะ
โหไอ้แม่งโคตรแคบเลยที่เนี่ยอย่างกับ ในบ้านของโรชิมารูเลยอะ ไอ้ถ้ำนรก
ถ้ำอะไร
ถ้ำมัน
ของกูเดียว
ไหนบอกมึงไม่มีเขาวงกตเนี่ยเกมเพี้ยเนี่ย
ข้างหน้ามันไม่ได้เขียนแท็กแท็กไม่ได้เขียนบอกว่าเมส
เออ
แต่มันกลัวมั้งหรือเขียนเมสไม่หมดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เกม horror ในนี้ทำไมมันมันต้องมีเขาวงกตด้วยวะ
ไม่งั้นไม่น่ากลัว
มึงเอาแบบไขปริศนาดีกว่าเหี้ย
ผมกดแล้วมีตัวอะไรวิ่งตามเขย่าขวัญเงี้ย
กูเขย่าหน้าเลยตอนเนี้ย โอ้โห
ใช่โรจิมารู้เลยเนี่ย
เฮ้ยเอ้าออกมาที่เดิมเว้ย
อ๋อนี่บ้านเหรอ
อืมนี่บ้านเนี่ย จบไปแล้วไอ้เหี้ย
เปลี่ยนไปนะ
ฮะ
What the fuck
บ้าน
ไม่ทางนั้นเลยเหรอ ไอ้เจ้ามึงเยอะขึ้นนะ อุ้ย
ตือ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 พอ
เปรตไอ้เหี้ย กูลองมองตัวกูจำแล้ว
Hello โคตรน่ากลัว
มึงคนยังไงวะเจอผีแล้วมึงเป็นฮัลโหลเนี่ย
เปล่าผีสวัสดีเราเปล่า
เราพี่สวัสดีเราอ่ะ โอ้ข้างหน้าอะไรน่ะ
โอ้ไม่วะ ซาตานเหรอ เซทุน
โอ้ภาพเปิดเลยด้วย
โอ้โห
หาภาพไปด้วย
กูว่าแล้วแหละ มันต้องให้เราเข้าไปแน่ๆไอ้สามทางนรกเนี้ย ฮะ
เปิดให้หมดเลยแล้วอันนี้เปิดไม่ได้
กุญแจ
เปิดได้อันเดียว
bathroom key
ตอนแรกก็เปิดได้ไม่ใช่ไงวะ
โอ้ my god
ที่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 ทีวีมีนี่ด้วยลูกมือแปะอยู่ ฮัลโหลกาอี
อันนี้ไม่ใช่ bathroom ไหนมันมี bathroom ตรงหนึ่งที่น่าจะล็อกว่ะ
โอ้ เป็นเยอะว่ะ
ฮะ โรจิมารุ
มึงหลอนแล้วไอ้เหี้ยหลอนแล้วเงี้ยหลอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โรจิมารุ โรจิมารุไอ้เหี้ยหน้าอย่างเงี้ย โรจิมารุ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกลัวคนกลัวคนเข้าบ้านเนี่ยหลอนแล้ว
ของเขาบ้านเนี้ยมันเป็นนารูโตะไอ้เหี้ย
หลอนแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้โหโคโนฮะชัดๆภารกิจตอนที่มันไปสู้ซาสึเกะที่มันไปสู้กับซาสึเกะเนี่ยชัดเลย อะไรตัวอะไรวะ
ตอนหนึ่งของภาคไอ้นี่ไอ้วายุสาตัน
เออ นายน่ะสู้ฉันไม่ได้นะนารูโตะ <laughs> อะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่เห็นมีลอกอะไรละ โอ้โหมึงไม่เขากดหรอกอย่างเงี้ยมึงให้กูวิ่งแน่แน่
ฮะ ฟ้าเหลืองเขียวแดง
ฮะอะไรนะ
ไฟโฟโรสแอนด์เรสเจม
โอ้ ฟ้าเหลืองเขียวแดงแน่นอน
น่าน่าไปกระถางไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอาดอกขาว
เขากดแบบใหม่ ฮะให้เปิดประตูเหรอตลกนะ ฮะ ปิดได้ด้วย
โอ้จัดเฮ้ย เหนื่อยต้องไหน
เสียงเหี้ยอะไรวะ ตัวอะไรนี่
ตัวอะไรด้วยเหรอ
โอ้โหเสียงนี่มัน
อะไร อุ้ยเหี้ย สัตว์ตกใจเลยหันมาเจอเนี่ย
ทำไมเกมแต่แต่ทำไมเกมแต่ละเกม
เหี้ย เฮ้ย ได้มันโหหน้าตามึงตัวไม่สมประกอบมึงเหรอวะไอ้เหี้ยกลางแขนกลางขาเดิน
มึง มึงเป็น ว้าว my friend อ่ะกูรอไว้กูรอกูรอไว้ได้เว้ยกูรอได้ไงกูรอได้แหละเออ
โอ้โห
มาเนี่ยมาแค่นี้เอ้ยฮอลโลอ่ะมึงมานี่ดิฮอลโล ว้ายตายแล้วปินขอโทษ
ยืนที่หน้าห้องอ่ะเฮ้ย ยืนที่เอาหาไป
อ้าวไปแล้วเหรอ
อุ้ยนั่นไงไปเดินนู่นละเดี๋ยวขอบคุณนะ
มึงต้องหาว่ะ จอกเฮีย มึงไม่ใช่คน
มึงทำให้น่ากลัวนิดนึงมันจะดีมากเลยนะ
มึงไม่ใช่คนเนี่ยนี่มันนี่มันนี่มันยักษ์
ไอ้คลิปมึงดูในกลางแขนเดินด้วย ทำห้องก็จะเยอะนะ
ดอกไม้มันอยู่เป็นยังไงอะ
วางอยู่เฉยๆเลย
โอ้โหไอ้เฮียยังกระทำผลเผาพัมเผาตื่นบอกฟุตไอ้เฮีย
ก็วางมันก็วางเฉยๆเขาเลยเข้าไปถึงโคตรกี่ครั้งแล้วก็ออก ออกจากเกมอ่ะ
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้จะเสร็จอยู่แล้วไอ้ โอ้ตายไหม
ตาย เราจะไปพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวกูจะเป็นในส่วนของตัวคนตบหัวผีให้ เฮ้ยกินถ้ากินมันมีลูกซองให้กูยิงหน้ามันยับแล้วนะ
เดี๋ยวมาละ
เออมาฝรั่งมามาฝรั่งมาข้ามฟอ อะเบดเฟ่อะเบดเฟ่อะเดฟ้าฟ้าฟู
ก็ไป
อะเดฟ้าฟ้าเฟ ผีไม่โคตรน่ากลัว โง่ไอ้เหี้ยสูงหรือเปล่า
อื้อสัตว์ ที่ว่าห้องนี้ไม่ได้เปิดเลย นั่นแหละ จึ๊บนั่นไง
มึงเก็บเลย เดี๋ยวกูแทงให้ไอ้หนู
สามร้อยเมตร
มาสิ วะ Anybody don't talk like that.
ที่ สามร้อยเมตรไทยอ่ะ
Anybody don't talk like that. แล้วก็ไปทางซ้ายต่อใช่ไหม ออก
ร้อย ไปสามร้อยเมตรชัยมันมาเร็ว
Anybody don't talk like that. Anybody don't talk. Anybody อ๋อ อ๋อคือมันติดประตูใช่ไหม
ไปแล้วใช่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 อุ้ยเหี้ยไปอ่ะ
Anybody don't talk like that. Anybody don't talk like that. Anybody กูเราควรเข้าห้องแต่ละห้องแล้วก็พักเหนื่อยก่อนแล้วก็ไปวะ
นั่นไงทางอยู่นู่นอ่ะ
ไหน
วิ่งตามไปทางนั้นเลย
เอ้ยบอลดอนทอได้แดด
วิ่งมาเลยไม่เป็นตัวอะไรวิ่งมาเลย
นี่มีก็คุยแล้ว
อ้าวไอ้สัตว์ตามอยู่นู่นอ่ะเข้ามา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 ก่อนเข้ามาก่อน ทันไหม
ทาน
นั่นน่ะประตูอยู่นู่นอ่ะเห็นปะขาวๆแล้ว
ขาวเลยเนี่ยขามันน่ะ อะไรโง่ โอ้โห ฮะ นังกรับ โอโร
โกทูโรชิมารุ
ชิมารุ
โอโรชิมารุเคฟ
โอ้ อะไรเนี่ย ตัน
โอโรชิมารุเคฟไอ้เหี้ย
อืมกูว่าไม่มี
ถ้าเกิดทำทางแล้วมันตันน้ำแกทำเลย
เออมึงก็เป็นน่าจะเป็นผีงูอ่ะ
อ้าว คุยไม่ได้
ฮะมึงออกไปข้างนอกบ้านเหรอกูหลอนแล้วมึงอะ
Chapter one complete
ว้าว ว้าว อะจริง
เด เบตละออก
ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับให้เรามาหวดผีหรือหีหรือผีมาหวดเราก็ นั่นแหละ อันนี้เป็นกรณีพิเศษนะเพราะผมไม่กลัวมันนะถ้าผมกลัวมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมตะโกนด่าไปแล้วนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับจนกว่าเราจะพบกันใหม่ใน map ผีหรือ map อะไรก็ตาม ชู